สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันเรื่องสินค้าของบริษัท Success More นะคะ ใน part สินค้านะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเจ้าของของเราก็คือ เป็นคุณหมอนะคะ การที่มีคุณหมอนะคะ เป็นคนดูแลนะคะ เรื่องสินค้าเอง เพราะฉะนั้นความปลอดภัยไว้ใจได้เลยนะคะ แล้วก็คุณหมอก็จะมีกลยุทธ์ในการนะคะ พัฒนาสินค้านะคะ เรื่องความหลากหลายก็คือตอนนี้สินค้าของ Success More มี 90 กว่ารายการแล้วนะคะ ให้เลือกช็อปเลือกใช้นะคะ แล้วก็มีนวัตกรรมนะคะนวัตกรรมใหม่ๆ ล่าสุดเนี่ยคุณหมอก็จะนำเข้ามาใช้ในการผลิตสินค้านะคะ ซึ่งจะทำให้การกินใช้เห็นผลนะ รสชาติดีนะคะรสชาติดีแล้วก็เห็นผลในการกินใช้นะคะ แล้วก็เรื่องคุ้มค่าเงินนะคะ ก็คือใช้แล้วเห็นผลก็บอกเลยว่าคุ้มค่าเงินที่เราจ่ายไปมากๆนะคะ แล้วก็แบงค์พันมีทอนนะคะสำหรับสินค้าของ Success More นะคะ กลุ่มแรกเลยนะก็จะเป็นกลุ่มนะคะ นูทินอลนั่นเองนูทินอลนะคะ ตัวนี้นะคะก็ตัวแรกที่จะแนะนำก็คือนี่เลยไฟโตวีนะคะไฟโตวีนะคะ เป็นไฟโตวีดีท็อกที่ บอกเลยว่าคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ เวลาขับถ่ายนะคะท้องผูกนะคะหรือว่าคนที่ไม่ถ่ายในช่วงตี 5ถึง7โมงเช้าเนี่ยแนะนำให้ทำดีท็อกเลยนะคะ คนมีกลิ่นตัวกลิ่นปากเนี่ยบอกเลยว่าลำไส้เราอ่ะไม่เคยเอาออกมาล้างเลยถูกไหมคะนึกถึง ถังขยะที่มันวางอยู่ข้างทางก็คือเราเดินผ่านเนี่ยก็คือได้กลิ่นเหม็นเน่าเลยถูกไหมคะ ลำไส้เราก็จะ เวลาสกปรกก็จะมีกลิ่นเหม็นแบบนั้นนะคะใครมีกลิ่นตัวกลิ่นปากนะคะไม่ขับถ่ายในช่วงตี 5ถึง7โมงเช้าเนี่ยแนะนำให้ทำดีท็อกเลยนะคะตัวนี้ชงกับน้ำเย็นๆจัดๆนะคะเขย่าเขย่าพอละลายแล้วกินให้หมดนะคะถ้าตั้งทิ้งไว้จะเป็นวุ้น นั่นเองนะคะแล้วก็บอกเลยว่าเห็นผลใน8ชั่วโมงนะคะก็จะ ถ่ายออกมานี่บอกเลยว่าสำหรับคนไม่เคยทำดีท็อกนะคะจะเหม็นมากๆนะคะ ก็3วันนะคะ ก็จะเหม็นมากๆแล้วก็หลังจากกินไป3วันแล้วก็ กลิ่นคาวหรือว่ากลิ่นเหม็นก็จะดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นกลิ่นตัวกลิ่นปากเราก็จะหายไปนะคะเพราะ ลำไส้เราสะอาดแล้วนั่นเองนะคะสำหรับคนที่อยากรู้ว่าต้องกินขนาดไหนนะก็บอกเลยว่าสังเกตอุจจาระเรานะคะว่าอุจจาระเราลอยน้ำหรือเปล่าถ้าอุจจาระเราลอยน้ำแล้วนะคะก็หยุดกินได้นะคะหรือว่า ถ้าไม่ถ่ายในช่วงตี 5ถึง7โมงเช้าเนี่ยก็บอกเลยว่า ต้องทานนะคะเพราะว่าเหมือนเราได้ผักได้ผลไม้กินไม่เพียงพอนะ กะเพรา จานหนึ่งมีใบกะเพรากี่ใบคะนะคะต้มจืดนะคะมีหอมโรยหน้ามาหน่อยนึงแค่นั้นเองนะคะเรากินผักกินผลไม้ไม่เพียงพอนะคะเพราะฉะนั้นไฟโตวีตัวนี้ช่วยได้นะคะเป็นของคุณหมอค่ะนะคะเด็กๆก็ทานได้นะคะสำหรับเด็กที่ไม่กินผักนะคะก็สามารถให้เด็กๆทานได้เหมือนกันนะคะ ตัวต่อไปที่จะแนะนำนะคะก็คือน้ำว่านนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำว่านหางจระเข้นะคะพันธุ์บาบาเรนซิสนั่นเองนะคะผสมโกจิเบอรี่นะคะถ้าเปิดแล้วนะคะก็ต้องแช่ตู้เย็นนะคะ ตัวนี้จะเป็นเปรียบเสมือนสามัญ ยาสามัญประจำบ้านก็ว่าได้นะคะจะมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อแล้วก็ลดอาการอักเสบคนที่เป็นกรดไหลย้อนเป็นภูมิแพ้นะคะเบาหวานความดันไขมันก็คือทานได้หมดเลยนะคะแล้วสำคัญคือคนที่เป็นโรคไตนะคะ สามารถฟื้นฟูดูแลเรื่องไตได้ด้วยนะคะ ก็อย่างที่รู้ว่าถ้าเรากินยาเยอะๆเบาหวานความดันไขมันเนี่ยก็คือโรคไต สุดท้ายแล้วก็คือจะเป็นไตวายแล้วก็ต้องฟอกไตเพราะฉะนั้น ถ้าญาติใครพ่อแม่ใครนะคะเป็นโรคเหล่านี้แล้วกินยาอยู่เป็นประจำนะคะ แนะนำให้ทานน้ำว่านของหมอศิริราชเลยนะคะจะช่วยดูแลปรับฟื้นฟูสุขภาพนะคะแล้วก็ห่างไกลจากโรคไตนั่นเองนะคะตัวต่อไปคือ SOD นะคะตัวนี้จะเป็นผักผลไม้125ชนิดหมักบ่มนะคะ180วันนะคะกว่าจะออกมาเป็นขวดนี้ให้เรานะคะ แล้วก็มีค่า ORAC score หรือว่าค่าต้านทาน อนุมูลอิสระสูงมากๆนะคะก็จะย้อนวัยเซลล์นะคะ สังเกตจากคุณหมออาจารย์นบได้เลยนะคะยิ่งเจอยิ่งหน้าเด็กนะคะ อาจารย์นบนี่จากอายุ53นี่เหมือนคนอายุ35เลยนะคะทาน SOD นั่นเองนะคะ แล้วก็คลอโรฟิลนะคะทีคลอโรพัสตัวนี้นะคะจะเป็นตัวดีท็อกเลือดนะคะบางทีเรากินอาหารเข้าไปเนี่ยบางทีมีผัดผักหรืออะไรก็แล้วแต่ผลไม้นะคะมีสารพิษสารเคมีตกค้างนะคะ ก็ทำให้เลือดเราไม่สะอาดก็ตัวนี้จะเป็นตัวล้างเลือดนะคะก็ชงกับน้ำนะเย็นๆนะเขย่าแล้วก็จิบทานได้ทั้งวัน1ซองก็ผสมกับน้ำ 1.5 ลิตรนะคะแล้วก็จะช่วยให้เราสดชื่นมากๆเลยนะคะแล้วก็ตัวต่อไปตัวนี้นะคะทาเกตนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสายตานะคะตาพร่ามัวนะคะ สามารถทานตัวนี้นะคะ2เม็ดนะคะเช้าเนี่ยทานไปเลย2เม็ดสำหรับกล่องแรกนะคะแนะนำเลยนะคะ ในส่วนตัวเราเองเนี่ยก็คือบอกเลยว่าแต่ก่อนใส่แว่นนะคะแล้วก็ทานไปแค่3กล่องเองนะคะอยากได้แว่นกรองแสงใหม่ที่ร้านถามว่าไปทำเลสิกมาหรือเปล่า แต่จริงๆเราทานแค่ไปแค่3กล่องนะคะพันกล่องละพันนิดๆถามว่าคุ้มมากๆเลยกับเหมือนเราได้สายตาคู่ใหม่มานะคะแล้วก็โฟลนะคะโฟลตัวนี้จะบำรุงสมองนะคะสำหรับคนที่ มีอาการมึนๆงงๆหลงๆลืมๆนะคะปิดแก๊สหรือยังปิดน้ำหรือยังออกจากบ้านล็อกประตูล็อกรั้วหรือยังนะคะก็แนะนำให้ทานโฟลไว้เลยนะคะ ป้องกันอัลไซเมอร์นะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็นเดียนะคะตัวนี้จะบำรุงกระดูกนะคะ ก็จะเป็นแคลเซียมที่สามารถไปเพิ่มมวลกระดูกเราได้นะคะ ไม่ได้พอกกระดูกเหมือนตามแคลเซียมราคาถูกๆเหมือนตาม ทั่วๆไปนะคะ ของเราจะเป็นของคุณหมอเพราะฉะนั้นเกรดพรีเมียมนะซึมเข้าบำรุงกระดูกเพิ่มมวลกระดูกนะคะ ก็ให้วัดมวลกระดูกก่อนกินและหลังกินได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ คลิกพัดนะคะคลิกพัดสำหรับผู้หญิงนะคะ ดูแลภายในผู้หญิงนะคะ ก็ ถ้ากินไปกล่องแรกนะคะ ประจำเดือนรอบถัดไปจะออกมาเป็นริมๆก้อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าถ้าเน่าอยู่ข้างในก็อย่างที่ผู้หญิงเราเป็นมะเร็งปากมดลูกกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าประจำเดือนเราคิดว่าออกมาหมดแต่จริงๆแล้วมันไม่หมดนะคะ สำหรับคนที่ คันมีอาการคันช่องคลอดหรือว่าเป็นตกขาวมีกลิ่นอะไรเงี้ยค่ะก็คือแนะนำให้ล้างภายในนะคะของผู้หญิงนะคะสแควร์จะเป็นของผู้ชายนะคะสำหรับคนที่มีปัญหานะคะตัวนี้จะเพิ่มการไหลเวียนของเลือดได้อย่างดีนะคะ แล้วก็ คนที่มีปัญหาเรื่อง ไม่เคารพธงชาตินะคะ นกเขาไม่ขันนะคะ ผู้ชายก็แนะนำเลยนะคะ ตัวต่อไป F4 นะคะ F4 ตัวนี้จะเป็นกระชับฟิตเฟิร์มนะคะ ลดหุ่นลดน้ำหนักนะคะ ตัวนี้เผาผลาญไขมันนะคะ เผาผลาญไขมันเก่านะคะ แล้วก็ยับยั้งการสะสมไขมันใหม่นะคะสำหรับคนอยากลดหุ่นอยากกระชับสัดส่วนนะก็แนะนำให้ทานคู่กับไฟโตวีได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปจะเป็นนูติก้านะคะนูติก้าตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็ ป้องกันนะยิ่งโควิดแบบนี้ช่วงโควิดนะคะก็จะแนะนำให้ทานน้ำว่านกับนูติก้าคู่กันเลยนะคะ เพราะว่ามีหลายเคสมากๆเลยที่เป็นโควิด แล้วก็เอาไปทานนะคะ พอก็คืออาการข้างเคียงมันอาการเป็นโควิดมันจะ ไม่ได้มีอาการไม่ได้มีผลกระทบเยอะนะคะ ก็แนะนำให้ทานเลยสำหรับเด็กก็แนะนำให้ทานน้ำว่านได้นะคะสำหรับเด็กเพราะว่าตัวนี้มีเหมือนเป็นยาเย็นนะคะ เด็กตัวร้อนก็จะช่วยลดอุณหภูมิในร่างกายเขาได้นะคะก็ให้ทานได้นะคะF4 ละตัวนี้จะเป็นออริสมินนะคะ ตัวนี้นะคะล้างไขมันออกจากหลอดเลือดนั่นเองนะคะ ของมันหมูย่างนะคะอาหาร อย่าง KFC อร่อยพิซซ่าอร่อยนะคะมันก็มีไขมันทานที่เสี่ยงให้เส้นเลือดเราตีบได้นะคะบางทีหัวใจวายหรือเส้นเลือดสมอง ตีบ ถ้าแตกตันไปเลยแล้วก็ตายไปเลยก็ไม่ลำบากนะแต่ถ้าต้องป่วยติดเตียงเนี่ยก็คือบอกว่าเป็นอะไรที่ ทรมานนะคะแล้วก็ แนะนำให้ทานนะเพราะว่าล้างไขมันออกจากหลอดเลือดนะคะของทอดของมันเรากินประจำอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นต้องล้างไขมันออกจากหลอดเลือดเพื่อที่จะลดความเสี่ยงเส้นเลือดตีบแตกตันแล้วก็อาจตายได้นะคะแล้วก็เอสไอเทมตัวนี้นะคะเป็นสเต็มเซลล์นะคะอมใต้ลิ้นนะคะช่วยดูแลเรื่องผิวนะคะ กาแฟนะคะกาแฟตัวนี้เป็นกาแฟ ผสม คอลลาเจนแล้วก็ครีมเทียมสกัดเย็นด้วยนะคะลดเสี่ยงเส้นเลือดตีบเหมือนกันนะคะ ป้องกันไขมันไปเกาะกับผนังหลอดเลือดเรานะคะ แล้วก็จะมีตัวโปรตีนนะคะ โปรตีนมีทั้งสตรอเบอรี่รสวานิลารสช็อกโกแลตนะคะแล้วแต่คนชอบเลยนะคะ มีหลายรสให้เลือกนะคะเหมาะสำหรับคนที่ ต้องการนะคะ สารอาหารที่ให้เพียงพอต่อร่างกายบางคนไม่ได้ทานข้าวเช้าก็แนะนำให้ทานโปรตีนได้นะคะสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักก็ทานเพื่อลดน้ำหนักได้หรือคนอยากเพิ่มน้ำหนักนะผอมไปนะคะอยากเพิ่มน้ำหนักก็สามารถทานโปรตีนได้นะคะคนอยากลดน้ำหนักนะคะก็ทานก่อน อาหารนะคะ ทานก่อนอาหารนะคะสำหรับคนอยากเพิ่มก็คือให้ทานหลังอาหารนะคะก็จะช่วยดูแลเรื่องน้ำหนักได้ดีมากๆนะคะคอลลาเจนนะคะคอลลาเจนจะมี ตัวนี้ก็จะมีมอคอลลาเจนนะคะรสชาติเทนเบอรี่อร่อยมากๆเลยนะคะ ชงกับน้ำเย็นๆทานแล้วสดชื่นนะคะ ตัวนี้นูออกซี่นะคะนูออกซี่จะเพิ่มออกซิเจนให้เลือดสำหรับคนที่เหนื่อยเพลียเวียนหัวอะไรเงี้ยก็คือหยดน้ำแล้วก็ทานจะออกรสชาติเปรี้ยวๆนะคะก็สามารถเพิ่มออกซิเจนให้ร่างกายทำให้เราสดชื่นได้นะคะหรือว่าคนขับรถทางไกลๆเนี่ยแนะนำให้ใช้เลยเวลาง่วงนอนเนี่ยก็คือแบบใช้แล้วเห็นผลเลยนะคะ สดชื่นมากๆนะคะก็กลุ่มนี้เป็นกลุ่มโนทินอลนะคะ ต่อไปกลุ่ม เอสโมเน่ความสวยความงามของผู้หญิงนะคะ เอเนด้าขวดนี้บอกเลยว่าได้รับ รางวัลเหรียญทองระดับโลกนะคะจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะกลุ่มความสวยความงามนะ ผู้หญิงจำเป็นต้องใช้มากๆเลยนะคะเดี๋ยวผู้ชายจะสวยกว่านะคะสมัยนี้นะคะแต่งแต้มสีสันลิปสติกนะคะปัดแก้มรองพื้นมีหมดเลยนะคะสบู่ cleansing นะคะกันแดดนะคะมีทุกอย่างเลยนะล่าสุดแล้วก็มีครีมกันชงด้วยนะคะสำหรับลดเลือนริ้วรอยกระชับผิวหน้านั่นเองนะคะครีมกันชงของเรานะก็ไปช็อปไปใช้ได้นะคะกลุ่มต่อไป Body Shear นะคะบางคนไม่กินอาหารเสริมไม่แต่งหน้าไม่ทาปากนะคะกลุ่มนี้เชื่อว่าทุกๆคนทุกๆบ้านต้องใช้อยู่แล้วนะคะตื่นเช้ามาเราก็ต้องอาบน้ำแปรงฟันถูกไหมคะโรลออนเราก็ต้องใช้แชมพูก็ต้องใช้นะคะ นะคะครีมอาบน้ำครีมบำรุงผิวนะคะมีหมดเลยคือกลุ่มนี้บอกเลยว่าเป็นขุมทรัพย์ภายในบ้านนะคะแค่เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อนะคะเราก็มีปันผลจาก Success More ได้แล้วนะคะ กลุ่มต่อไปนะคะเป็นกลุ่ม เนลลี่โฮมนั่นเองนะคะขวดเขียวๆเนี้ยเป็นน้ำยาอเนกประสงค์นะคะซักผ้าเอ้ยไม่ใช่ล้างจานนะคะน้ำยาล้างจานล้างรถอาบน้ำน้องหมาน้องแมวได้แช่ผักได้ผักเหี่ยวๆเนี่ยแช่ไว้เลยนะคะ15 นาทีผักจะ สดชื่นนะคะแล้วก็เป็นการล้างผลไม้ล้าง เอาไปแช่ผลไม้นะคะก็จะให้ทำให้สารพิษสารเคมีออกจากผลไม้นั่นเองนะคะ แช่ไว้นะคะสัก30นาทีแล้วก็ล้างออกนะคะด้วยน้ำเปล่านะคะขวดนี้จะเป็นน้ำยาซักผ้านะคะของเราจะหอมมากๆแล้วก็คือแช่ไว้เนี่ยข้ามคืนบอกเลยว่าผ้าไม่เหม็นอับนะคะเพราะว่าไม่ได้ผสมแป้งเหมือนทั่วๆไปนะคะผ้าไม่มีกลิ่นเหม็นอับนะคะตัวนี้จะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะหอมนานนะคะแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะสินค้าทุกตัวของคุณหมอนะคะเน้นเรื่องธรรมชาตินะคะ แล้วก็ย่อยสลายเองได้ตามธรรมชาติกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เอาใจเกษตรกรนะคะเพราะว่าช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนั่นเองนะคะเดี๋ยวเป็นกลุ่ม Going More นะคะขวดสีเขียวนะคะ จะเป็นสูตรหนึ่งใช้บำรุงรากลำต้นใบนะคะขวดที่2เนี่ยจะช่วยให้ผลดกขั้วเหนียวนะคะผลใหญ่ผลยาวรสชาติหวานนะคะรสชาติดีนะคะขวด สูตรที่2นะคะ ซึ่ง2ขวดนี้บอกเลยว่าเป็นการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะ1ชุดใช้ได้ประมาณ10ไร่นะคะ10ไร่นะคะ แต่เท่ากับปุ๋ยเม็ดตอนนี้ไงคะ1กระสอบก็ เท่าไหร่คะ1กระสอบก็อยู่ที่ประมาณ ตอนนี้ขึ้นมา 1,400 1,500 แล้วนะคะบางยี่ห้อนะคะ แต่1กระสอบ1ไร่อ่ะ 1,500 ใช้ได้1ไร่แต่ของเราเนี่ย1ขวด1ชุดเนี่ยก็คือใช้ได้10ไร่เลยนะคะก็ประหยัดมากๆนะคะ ก็ต้นทุนเฉลี่ยนะ149 บาทต่อไร่นะคะของเรานะคะก็ใครสนใจก็ทักถามมาได้นะคะตัวนี้นะคะใช้ได้กับทุกพืชค่ะแต่ว่าอัตราส่วนจะใช้แตกต่างกันไปแล้วแต่พืชนะคะ กลุ่มนี้จะเป็นSmart Creation นะคะตัวนี้เป็นเครื่องทำน้ำแร่นะคะน้ำแร่ตามท้องตลาดนะคะ น้ำแร่เนี่ยการได้ทานน้ำแร่เนี่ยบอกเลยว่า จะช่วยปรับร่างกายเราจากกรดให้เป็นด่างบางทีเราเครียดนะคะหรือว่าทานอาหารทานขนมขบเคี้ยวเนี่ยร่างกายเราก็จะเป็นกรดแล้วแต่ถ้าเราได้ทานน้ำแร่เข้าไปนะคะจะทำให้ปรับกรดจากกรดให้เป็นด่างนะคะ ซึ่งถ้าเป็นกรดเนี่ยบอกเลยว่ามะเร็งชอบกรดถูกไหมคะแต่ถ้า เลือดเราเป็นด่างเนี่ยก็คือ ลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งแล้วก็คนที่เป็นมะเร็งก็ทานแล้วจะดีมากๆเลยนะคะน้ำแร่นะคะถ้าตามท้องตลาดทั่วๆไปก็ลิตรละ 20-30 บาทแต่ของเราแค่ลิตรละ1.50 บาทนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ ตัวต่อไปจะเป็น Lady White นะคะตัวนี้ติด ข้างหลังโทรศัพท์นะคะกันคลื่นรังสีที่จะไปทำให้เราก่อ ความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งในสมองได้นะคะตัวนี้นะคะ ใครมีลูกมีหลานหรือว่าใช้โทรศัพท์นะคะต้องติดไว้เลยนะคะ ของเรานะอยู่ในสมาคมขายตรงไทย ซึ่งอยู่ในสมาคมขายตรงโลกนั่นเองนะ TDSA ตัวนี้นะคะ จะมีแค่ 33 บริษัทเท่านั้นนะคะ ที่มีใบรับรองแบบนี้นะคะ รับรองว่าถูกกฎหมายนะคะ แล้วก็มีหนังสือคุ้มครองผู้บริโภคด้วยนะคะ รับประกันสินค้านะคะ แล้วก็บริษัทจดทะเบียนมหาชน เพราะฉะนั้น มั่นใจนะในสินค้าทุกตัวว่าเกรดพรีเมียมแน่นอนค่ะ ก็สินค้าของเราเป็นของคุณหมออย่างที่บอกว่าเน้นเรื่องความปลอดภัยแล้วก็เห็นผลนะคะ การที่มีคุณหมอดูแลเรื่องสินค้าบอกเลยว่าปลอดภัยไว้ใจได้แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ